สวัสดีครับ สวัสดีสุขูสุขคนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งไอ้ ชาวบ้านเพิ่นตกปลาครับ ว่าเพิ่นตกแบบไหน วิธีหาปลาของเพิ่นครับ นี่ครับบรรยากาศ ข้างคลองครับ ตรงนี้ ข้างคลองเดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่ครับ หม่องเพิ่นตกปลา หม่องตกปลาหม่องลักปลา เบิ่งครับคลอง คลองแม่น้ำลาวเด้อครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศดีขนาดครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับ ไหนตรงไหนที่ว่าตก อันนี้เอาเบ็ด เบ็ดกี่หลังเนี่ยกี่คันนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมสาม
ป๊าด ใช้ เบ็ดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาอะไรเป็นเหยื่อมันอ่ะ
อาหาร
หกเจ็ดคันเลย
ทิ้งไว้แบบเนี้ย เดี๋ยวให้มัน เอามาดูอีกครั้ง
นานๆทีมาดูทีหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยปลาเนี่ย
อู้ มาดูครับ นี่ครับปลา ปลาที่เขาได้ก่อนหน้านั้นนะครับ
ปลาเล็กก็มี
ปลาเล็กก็มีมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่
อืมมันก็มี
โอ้ตรงนี้ก็เป็นก็ใส่ปลาเหมือนกันใช่ไหมนี่
ปลา
ไหนยกขึ้นมาดูหน่อยสิ โอ้
เอาออกไปละ
โอ้นี่ไม่เข้า
เอาออกไปละ
มันออกไปแล้ว
ปลา ปลาที่ตกมา หนาเข้าไปละ
อืม แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ เอาอะไรเป็นเหยื่อมันน่ะ มาเบิ่งครับ เบิ่งไอ้เบ็ดเพิ่นใส่ไว้ ห้าหกนี่นี่เหยื่อครับ อันนี้ เหยื่ออะไรนี่
อาหาร
อันนี้ซื้อมา
ครับ
ผสมใช่ไหม
แกบ
หรือว่าเรา
ลำ
เอาแกบเอาลำ นี่ นี่ครับเบิ่งเบ็ด
จะทิ้งไหนได้ยินเสียงกระดิ่งก็มา
ขนาด ขนาดยังม้วนได้ใส่นะครับนี่ม้วนนี่ก็ มีเบ็ดอีก ที่บ่ได้ใส่ก็มีอยู่สี่คันครับ ที่ใส่แล้วก็ห้าหกคันพุ่นครับ แต่เรามาดูตอนไหนได้เพื่อได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วก็มา มันได้ยินถึงถึงบ้านด้วยเหรอ
เราอยู่ตรงนี้ก็มาดู
ก็แล้วแต่จังหวะเวลาเราว่างเราก็มาดูอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มาเบิ่งครับ อันนี้ยังไม่มีติดสักคันเลยใช่ไหมนี่ หรือว่าเรายังไม่ได้ยกดู
ยังไม่ได้เก็บ
อันนี้เอาไว้ทั้งคืนเลยไหม
ไม่ เดี๋ยวก็เก็บไว้
เบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศเพิ่นตกปลา หลายๆตัวแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่ง ฝนกำลังสิตกครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วเริ่มค่ำแล้วตอนนี้ เบิ่งครับบรรยากาศ ตรงนี้เนี่ยเขา อันนี้กั้นไว้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ย เห็นมันมีเสาเนี่ย ใช่ไหม
ไม่ได้สภาพ
ไม่ เป็นเสาเสาอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงกลางคลองเนี่ยคือกั้นไว้ใช่ไหม
เป็นตะข่ายเก่า นานแล้วครับ
แต่ไม่ได้กั้นไม่ได้มีอะไรมากั้นใช่ไหม
มีมีไม้
เป็นไม้ไว้เฉยๆมันเก่าแล้วนานแล้วใช่ไหม อืม เบิ่งครับ เบ็ดเพิ่น แต่ว่าช่วงนี้บ่บ่ได้ปลาแล้วครับ
จะเก็บแล้ว
อืมเขาจะเก็บแล้ว ก่อนหน้านั้นก็ไล่อยู่ครับหลายๆตัวแล้ว นี่ครับที่มันได้
เป็นอาหารหมดแล้ว
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับตรงนี้ ปลา พามาชมบรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับ ข้างคลอง หาอยู่หากินครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ